สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วสำหรับที่เพื่อนๆได้ไปลงทะเบียน เงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 15 กันยายนเป็นวันสุดท้ายแล้ว เพื่อนๆก็รีบๆกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันได้ไม่ได้เราค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ ก็เป็นห่วงเพื่อนๆนะครับ คนไหนที่มีทางสมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์ ก็รีบลงทะเบียนวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะหมดเวลาก่อน ก็เป็นภาษีของเรานะครับ เราก็มี เป็นภาษีของทุกคน ทุกคนก็ต้องใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้ จะได้ไม่ได้ก็ทางรัฐบาลเขาจะพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะเป็นภาษีของเราทุกคนมีสิทธิ์ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ มันจะมีแอปอยู่ครับ ลองเข้าไปดู บางคนอาจจะรู้แล้ว บางคนอาจจะไม่ทราบนะครับ เลยแจ้งมาให้เพื่อนๆทราบครับ จะได้รีบดำเนินการ วันเวลาให้ทัน เดี๋ยวจะหมดเขตก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมถูกใจถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ